ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ กับคลิปวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งคลิปหลวงปู่ทวดสำคัญนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ คือหลวงปู่ทวดรุ่นบุญสูงนะครับ ตะกรุดทองคำนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นบุญสูงนะครับ ผมก็นำรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชม สองสาม คลิปนั้นนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับ เป็นหนึ่งอีกหนึ่งคลิปสำคัญนะครับ คือมีเป็นรุ่นฝังตะกรุดทองคำนะครับ หรือตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับ ครับ มีการจัดสร้างนะครับทั้งหมด หกสิบเก้า องค์นะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นบุญสูงนะครับ สร้างในวาระพิเศษนะครับ ครับครบรอบ หกสิบเก้า ปีของดรไมตรีบุญสูงนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ ของพ่อท่านนองนะครับ ครับ จึงมีดำริจัดสร้างเพื่อที่แจกจ่าย ครับให้กับ ญาติพี่น้องนะครับ หรือคนที่ศรัทธาหลวงปู่ทวดนะครับ สมัยนั้นนะครับ และให้ไปรับที่ภาคใต้นะครับ คือที่ภูเก็ตเลยนะครับ ครับ เอาบัตรประชาชนหนึ่งใบนะครับ ไปแลกหลวงปู่ทวดนะครับ ไป แลกหลวงปู่ทวดรุ่นบุญสูงมานะครับสำหรับการจัดสร้างนะครับ สร้างด้วยเนื้อว่านร้อยแปดนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้สะสมนะครับ ครับ จำนวนจัดสร้างนะครับ เป็นพระบูชา สิบเก้า องค์นะครับ ครับเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะครับ ฝังตะกรุดทองคำนารายณ์แปลงรูปนะครับ หกสิบเก้า องค์นะครับ เท่ากับอายุของดรไมตรีบุญสูงนะครับ และพิมพ์ใหญ่ธรรมดานะครับ สองพัน องค์นะครับ ครับสำหรับพิมพ์ทรงนะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ ครับ เห็นตะกรุดด้านล่างนะครับ ชัดเจนนะครับ คือตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดนี้เป็นตะกรุดนารายณ์แปลงรูปนะครับ เป็นวัตถุมงคลของอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผู้คนนะครับต่างต่างใฝ่หานะครับ ท่านสร้างเป็นตะกรุดลูกปืนจุดสองสองนะครับ ครับ และท่านมาสร้างเป็นตะกรุดดอกเล็กนะครับ ครับ ฝังใน ใต้ฐานของหลวงปู่ทวด สี่ห้า รุ่นนะครับ ครับ คือรุ่นรุ่นแรกปีหนึ่งสี่นะครับ และรุ่น สร้างหอระฆังปีสามสี่รุ่นสร้างเสาห้าปีสามหกนะครับ และรุ่นสร้างมณฑปปีสี่ศูนย์นะครับ และก็รุ่นแปดสิบปีอาจารย์นองนะครับ ปีสี่สองนะครับ ที่ผมเอ่ยมาเมื่อสักครู่นี้ครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดที่มีตะกรุดนารายณ์แปลงรูปฝังใต้ฐานทุกองค์นะครับ เราจึงเลือกสะสมได้นะครับ ถ้าเราหา เป็นตะกรุดลูกปืนมาได้ เราก็หาสะสมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ครับ ดีทั้งนั้นนะครับ ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปรุ่นนี้รุ่นบุญสูงนะครับ เป็นพิมพ์พิเศษนะครับ หกสิบเก้า องค์นะครับ ครับ จุดสังเกตด้านหลังนะครับ พยัญชนะนะครับ จะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับคำว่าบุญสูงนะครับ จะเป็นเหลี่ยมมุมนะครับ ชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือนะครับ เป็นเหลี่ยมนะครับ ถ้าของเก๊นะครับ จะเป็นตัวหนังสือมนๆนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ องค์นี้เป็นตะกรุดทองคำนะครับ หมุนเวียนใน ท้องตลาดพระเครื่องน้อยมากครับหกสิบเก้าองค์ครับจำนวนการจัดสร้างนะครับส่วนมากจะเป็นพิมพ์ใหญ่ที่เป็นทำพิมพ์ใหญ่ธรรมดานะครับที่ไม่มีฝังตะกรุดนะครับครับ สำหรับรุ่นบุญสูงนะครับเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้สะสมนะครับผมก็ไล่เก็บมาครับผมมีทั้งหมด สามสี่ องค์นี้แหละครับครับเป็นวัตถุมงคลที่มีการจัดสร้างดีนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่สามพิธีนะครับและมวลสารในการจัดสร้างดีทั้งนั้นนะครับมวลสารคือว่านร้อยแปดนะครับและว่านจากหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับที่อาจารย์ทิมแห่งวัดช้างให้ได้ปลุกเสกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับครับนำมาจัดสร้างเป็นรุ่นบุญสูงนะครับและบล็อกที่จัดสร้างนะครับเอาบล็อก หลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดนะครับพิมพ์ A นะครับมากดพิมพ์เป็นรุ่นบุญสูงนะครับฉะนั้นพระจึงคมลึกชัดสวยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ A นะครับครับส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับ ครับเป็นรุ่นบุญสูงที่ธรรมดานะครับที่ไม่ฝังตะกรุดนะครับจำนวนการจัดสร้างองค์นี้รุ่นองค์นี้นะครับประมาณ สองพัน องค์นะครับครับเป็นวัตถุมงคลหลวงปู่ทวด หลักอีกรุ่นหนึ่งของวัดทรายขาวนะครับพ่อท่านนองแห่งวัดทรายขาวนะครับท่านจัดสร้าง เป็นอย่างดีนะครับครับปลุกเสกให้อย่างดีนะครับสามพิธีใหญ่นะครับครับทั้งพิธีของวัดช้างที่วัดช้างให้นะครับและที่วัดทรายขาวนะครับและก็ที่วัดหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับนำไปปลุกเสกให้กับพิธีแปดสิบปีอาจารย์นองครับรุ่นแปดสิบปีนะครับฉะนั้นนะครับรุ่นนี้จึงเป็นรุ่นที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับองค์นี้เป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านธรรมดานะครับไม่มีฝังตะกรุดนะครับจำนวนจัดสร้าง สองพัน องค์เป็นเนื้อออกน้ำตาลเทา เทาดำนะครับ ครับพระอยู่ในสภาพเดิมๆครับไม่ผ่านการใช้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์นั่งขัดสมาธิบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ รุ่นบุญสูงนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นหลักนะครับที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมครับได้จดจำพิมพ์ทรงนะครับและสะสมนะครับช่วงนี้ยังพอมีหมุนเวียนในท้องตลาดพระเครื่องอยู่นะครับสำหรับพิมพ์นี้ก็ประมาณหลักพันกลางๆนะครับ แต่สำหรับพิมพ์ที่มีตะกรุดนะครับตะกรุดทองคำนะครับประมาณหลักหมื่นต้นๆนะครับ ให้เราจดจำพยัญชนะนะครับคำว่าบุญสูงนะครับจะเป็นเหลี่ยมนะครับชัดเจนนะครับของเกนะครับจะเป็นมนๆกลมๆนะครับครับแยกเราแยกแยะได้นะครับแต่ถ้าเราเห็นของแท้บ่อยๆนะครับครับเราจะแยกแยะออกว่าของเก๊ของแท้เป็นยังไงนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นหลักนะครับของวัดทรายขาวครับมีในงานประกวดพระ หลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับที่มีการจัดสร้างนะครับรุ่นบุญสูงนะครับจะ มีประกวดด้วยนะครับครับ องค์นี้อยู่ในสภาพสวยๆนะครับพระสององค์นี้นะครับอยู่นอนในกล่องนะครับอยู่ในกล่องเดิมๆนะครับมา สิบหก ปีนะครับครับสององค์นี้เป็นของเพื่อนผมนะครับครับเจ้าของร้านประดับยนต์ร้านใหญ่ในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนำมาให้ผมรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับองค์นี้สององค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะครับก็ขอขอบพระคุณเพื่อนเป็นอย่างสูงนะครับที่มอบพระให้ผมมารีวิวที่จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมนะครับให้เราจดจำเนื้อหานะครับของพระนะครับครับรุ่นบุญสูงนะครับสำคัญที่สุดคือด้านหลังนะครับครับพยัญชนะนะครับครับที่ต่อคำว่าบุญสูงครับจะเป็นเหลี่ยมนะครับหลวงปู่ทวดชัดเจนทุกสัดส่วนนะครับครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ครับนี่ครับรุ่นบุญสูงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นหลักนะครับที่พ่อท่านนองครับเจตนาการสร้างดีนะครับเพื่อที่จะให้เป็นที่ระลึกในงานวันเกิดของดรไมตรีบุญสูงนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์พ่อท่านนองอีกคนหนึ่งนะครับครับที่นับถือหลวงปู่ทวดนะครับครับจึงจะสร้างครับให้ท่านผู้ชมนะครับครับแจกจ่ายนะครับให้คนที่นับถือหลวงปู่ทวดนะครับนะครับคำว่าบุญสูงนะครับชัดเจนนะครับจะเป็นเหลี่ยมนะครับครับของเก๊ก็มีเยอะนะครับครับแต่จะไม่เหมือนแบบนี้นะครับครับอันนี้เป็นพิมพ์ธรรมดาที่ไม่ฝังตะกรุดนะครับจำนวนที่ฝังองค์ที่ฝังตะกรุดมีทั้งหมดหกสิบเก้าองค์นะครับ ถ้าเราได้รับชมวันนี้นะครับถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะครับในการ ได้ดูได้ชมนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับเพราะว่า ไม่มีหมุนเวียนนะครับรุ่นที่ฝังตะกรุดนะครับครับสำหรับคลิปหลวงปู่ทวดรุ่นบุญสูงฝังตะกรุดทองคำนะครับผมก็ขอจบเท่านี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับจากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ